แน่แม่
เมื่อกี้แบตเตอรี่หมดนะครับเราเลยกลับไปเอาอีกเครื่องนึงมาไลฟ์ต่อนะครับ
ให้มาหาแม่ถือเป็นกันเอง กำลังลืมว่าชอบเพลงถือเป็นกันเองเสียงเย็นหรือจางถือเป็นกันเองเสียงเย็นหรือจางจาง ละลางอำเภอบ้านฝางนั่นละบอนอยู่ตั้งลำม่วงใจเอาไว้สัทธาไตไปยายามยังกะตามมีงานทางบ้านบุญเงินบุญสร้างบุญบันเขากีบุญเงินสีกฐินกันได้ไปแม่นั้นโมชีนศิลปินมากมายหลายทานสีเสื้ออีสานให้จำไว้ ขอบคุณทุกท่านสนใจผมไม่มีอะไรขออวยพรให้คุณ
โอ้เสียงงานหลาย
พวกพ่อแม่ให้เป็นเนื้อนาบุญลูกหลานของคุณ จงเจริญทุกจนมีคนนวลเตือยังไปทางเงือกกะมีคนสวย หัวคุ้ยไก่กาสั่งมาให้มีหล่นแม่นลื่นคนมีบันสวยลื่นคนเหลือหล่นให้มีรถยนต์มาจอดไตลางให้ตั้งตั้งอย่าจะมากวดไก่ไก่คางแม่นางชิ้นจากใจจริงมีพลังตามสั่งจากใจจริงมีพลังตามอายุวันนังสุขคนเด้ออายุวันโนสุขคนเด้อ เออเออเออ เออ
ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณเบิร์ด
ขอให้ทุกท่าน
วงนะครับ
จงประสบแต่ความสุขความเจริญในงานพระเดชพระคุณ
ครับ
ที่ ประชุมเพลิงพระเดชพระคุณ
พระเดชพระคุณหลวงปู่
ถึงมีอายุของพระคุณถึงร้อยห้าพรรษา
หนึ่งศูนย์ห้า
อยู่ในบวรศาสนาและเป็นสาวกขององค์พระพุทธเจ้าของเรามาหลายปีเหลือเกิน
ครับ
ขอให้ท่านไปสู่สุคติสุคติ
ฮะ
เออได้ได้เอาครับ
ถ้าให้น้องลูกหลานลองต่อ
มื้อนี้ก็มาพบกับนักร้องอีกสามสี่เพลง
ครับ
ผมจะไปถ่ายเพชรชุดใหม่เข้ามาอีกนะครับเด้อ
ว่าไทยแล้วครับที่ครับเทคเลยนะครับบัดนี้ <laughs> เอาไปกันนี้ครับผมอยู่ดีมี
ครับ
โอกาสหน้ามีบุญมีกับมาพอไหมนะครับผมอ่ะฝากไว้กันเลยกันครับ
จบแล้วพอจบแล้วสิ บรรดาเจ้าภาพใหญ่นะครับ เจ้าภาพมาจากขอนแก่น จบแล้วนะครับอันนี้เจ้าภาพหลักนะครับก็ หมดละไม่มีแล้วเนาะ <laughs> <laughs>
แต่ร้องได้อยู่นะใครจะร้อง
ไปเปิด YouTube เบิ่งเลยเด้อคืนนี้
เขาไม่รู้
ครับพิมพ์คำว่าหลวงตาจันมันขึ้นเลย
ไม่ขึ้นเลยนะ
แมนเอาต้องทำมาบ่ล่ะ เอาพิมพ์เลยใน YouTube มีเน็ตบ่ล่ะ
สามารถเรียนได้
หลวงตาจันเออมันก็ขึ้นเลย
หลวงตาจันเหรอไม่ใช่หลวงปู่ใช่ไหมหลวงตาใช่ไหม
เออ หลวงตาหลวงตาหลวงตาอืม
เขาตลกก็จบนี่แหละเขาอำลาแล้วเนาะ
เออหลวงตาจัน
เอาเพิ่นอยู่ไกลกันนี่คือเพื่อเพิ่นมาได้อยู่ไกลกันบ่
มา
อ่าเปิด YouTube ให้จะเปิดให้
ผมอยู่ น้ำกัน ผมอยู่น้ำกัน
เออเปิดใน YouTube อ่ะ
แต่เขาเล่นพอเต็ม
เออเก่งเก่งเก่ง
ฮะ
เก่งมืออาชีพ
เอาได้ได้
นี่ขนาด
จริงๆผมมาที่หาคนหมดเลย
เออเออ
ขนาดที่ผาดครับคนเล่นไม่เคยเล่นน้ำกันเนี่ยเขากันทำครับเป็นขนาดเดียวเลยจะได้มืออาชีพมืออาชีพทั้งดนตรีมืออาชีพทั้งคนเล่น
เออได้กันเลยได้กันเลย
ไปกันได้พอกลมกลืนกันอย่างกับมาวงเดียวเลย
ได้กัน อืมได้กัน
เก่งเก่งเก่งยอมรับเลย
ใช้ได้เนาะหมาเนาะ
โอ้ดีเลย
ใช้ได้มา
พิธี
ใจเขาระดับ
คือคนหนึ่ง
งานศพหลวงตา
หนึ่ง
มันหนึ่งมันเป็นปีผาด
จัน
ครับ มันก็ยังเข้ากันได้
แล้วคนหนึ่งมาสไตล์หมอลำมันไม่เข้ากันได้จังไหน
เขาก็ได้เฉย
กลมกลืนกันเลยโอเค
ครับครับ
จะได้เอามืออาชีพทั้งคู่
เขาเขาสัมผัสกันได้มากๆด้วย แต่เขาล่าไปแล้วเขาลองเพลงมาได้ผมมาให้เขาสองสามเพลง
แม่ YouTube YouTube อ่า YouTube
เขาล่าไปแล้วนะ
เห็นไหม
พญโยเราก็ล่าแล้ว
หลวงตาจัน
แล้วก็ แท็กซี่เขาก็ล่าแล้ว
แล้วก็ แล้วกลับมาอีกเลยดิ
เราก็จะกลับอยู่นี่
อ๋อจะตั้งกลับมาคืนเลยเหรอ
กลับไปขอนแก่นมือเรามีงาน
วัดหนองยะป้องพี่ว่าวัดหนองยะป้อง
บ่ได้เขาล่าแล้วเขาล่าแล้วนี่ถ้าเขาเล่นเองได้ เขาเล่นต่อเล่นได้นะ ต้องวิ่ง
เนี่ยมันจะขึ้นเนี่ย เนี่ย
อืมถนอม
เนี่ย แมน มันมีอยู่หลายคลิปอยู่อันนี้กับแมนนี่นี่กับแมนนี่
เนาะ
นี่
อืม
อืมมีมีทุกคลิปนะเนี่ยที่ว่าอยู่กับกับมีใน YouTube เนี่ยจะไปเปิดเบิ้งเลยเนี่ย ว่าก็เจ้าได้กับมีเบิ้ง เออ ช่วงนี้พิธีการชาปนกิจ อ่าสรีระสังขารของหลวงปู่จันทร์นะครับก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคณะเพชรพินทองก็ได้เดินทางกลับแล้วนะครับช่วงนี้ การถ่ายทอดสดของเราก็ นะครับ นะ เอ่อช่วงนี้ อ๋อ เหรอก็เห็นอยู่เหรอ <laughs> นะครับช่วงนี้พิธีการของเราก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับเจ้าภาพหลักนะครับ นี่งานนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีก็ด้วย อานานะครับเป็นหัวเรือสำคัญครับเป็นแม่แรงใหญ่นะครับที่ทำให้งานนี้สำเร็จและก็อลังการงานสร้างนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับมีส่วนเกี่ยวข้องในการนี้นะครับ เราจะขอยุติการถ่ายทอดสดก่อนนะครับขอบคุณนะครับสามารถติดต่อแล้วก็ดูที่ YouTube ได้เลยครับหลวงตาจันทร์วัดหนองยะป้องนะครับมีอยู่ประมาณ ห้าหก คลิปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ